บิสมิลลาห์วัลฮัมดุลิลลาห์วัสศอลาตุวัสสลามุอะลารอซูลิลลาห์ วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาห์ ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรีวะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลีอัมมาบะ อัลลอฮุมะลาอิลมะลานาอิลลามาอัลลัมตะนาอัลลอฮุมะฟักกิฮนะฟิดดีนวะอัลลิมนาอัตตะวีล อัลลอฮุมะอัลลิมนามายันฟะอุนายาร็อบบะลอาลามีน วะศ็อลลัลลอฮุอะลานบีนะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิอัจมะอีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลลาห์ อัลฮัมดุลิลลาห์บินิอ์มะติฮิตะติมุศอลิฮัตอัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลิฮาล บรรดาการสรรเสริญทั้งมวลนั้นเป็นกรรมสิทธิ์แด่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ด้วยความโปรดปรานของพระองค์สิ่งที่ดีงามทั้งหลายจึงได้สมบูรณ์ อัลฮัมดุลิลลาห์วันนี้เราได้มาพบปะกันอีกครั้งหนึ่ง ในการบรรยายในการอธิบายกิตาบุตเตาฮีด ของเชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบ ครับเราก็ได้มาถึงตอนนะครับมาจาอะฟิตตะตอยยุร นะครับมาจาอะฟิตตะตอยยุร นะบทว่าด้วยเรื่องของการถือโชคลาง เกี่ยวกับเรื่องของการถือโชคลางนะครับพี่น้องมุสลิมหลายๆคนคงจะ รู้คงจะเข้าใจดีนะครับเพราะว่า มีผู้คนจำนวนมากนะครับที่ยัง มีความเชื่อเกี่ยวกับโชคลางทั้งหลาย นะบางคนจะ ออกจากบ้านพอมี เสียงตุ๊กแกทักที่ประตูบ้านเขาก็จะไม่ออกจากบ้านแล้วเขาถือว่าเป็นลางร้าย นะบางคนเมื่อได้ยินเสียงนกนะครับ ได้ยิน เสียง อะไรก็แล้วแต่นะครับมาทักเขา นะครับเมื่อมีเสียง นกเสียงกานะครับมาทักเขาเนี่ย เขาจะออกจากบ้านเขาไม่ออกแล้ว บางคนจะเดินทางไม่เดินทางแล้ว นะบางคนจะแต่งงานนะครับ ไปถือโชคลาง แล้วก็ ทำให้เลิกนะครับเลิกล้ม ความตั้งใจที่จะทำสิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับอันนี้คือผลของ การถือโชคลาง นะครับซึ่งการถือโชคลางในอัลอิสลามถือว่ามันเป็นสิ่งฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องที่ต้องห้าม ถือว่ามันเป็นชิริกนะเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเป็นสิ่งที่ขัดกับหลักอัตเตาฮีดนะครับการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เพราะก็เพราะว่าการไปเชื่อในโชคลางนั้นมันเป็นการไป เอาให้หัวใจนั้นมีการผูกพันต่อสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไปเชื่อว่าสิ่งอื่นนั้นสามารถให้คุณให้โทษได้ นะ แล้วก็ ไม่มีการตะวักกันไม่มีการมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเกี่ยวกับเรื่องของการเขาเรียกว่าการ อัตตอยุรนะครับอัตตอยุรก็คืออัตตชาอุมนะครับอัตตอยุรก็คือการตัชอัตตชาอุมก็คือการ ถือโชคลางนะครับ คือก็คือการความหมายของมันทางด้านหลักวิชาการนะครับก็คือการถือลางร้ายนะครับ ในสิ่งที่ได้พบเห็นหรือได้ยินนะครับในช่วงเวลาหรือสถานที่ต่างๆนะครับบางคนก็ มีความเชื่อ นะเกี่ยวกับ สิ่งที่ถ่ายทอดกันมานะครับเกี่ยวกับเรื่องของเวลา นะครับเกี่ยวกับเรื่องของเดือนอย่างเดือนซอฟัรนะครับบางคนบอกว่าถ้าเดือนซอฟัรเนี่ย นะอย่าไปแต่งงานเพราะถือว่าเป็นลางร้าย นะบางคนไปถือเกี่ยวกับ ตัวเลขนะครับเลขสิบสาม โดยเฉพาะยิ่งถ้าสิบสามตรงกับวันศุกร์นะครับอันนี้ทางคริสเตียนเขาเขาถือมากเลย ถือว่าเป็นลางร้ายนะเพราะเขาถือว่าเป็นวันที่ท่านนบีอีซานะตามความกล่าวอ้างของพวกเขาที่บอกว่าถูกตรึงไม้กางเขนในวันที่สิบสามตรงกับวันศุกร์เขาถือว่าเป็นวันที่มีลางร้าย นะครับอันนี้คือเกี่ยวกับเรื่องของลางร้ายเกี่ยวกับเรื่องของอัตตอยยุตอัตตชาอุมนะครับคือการไปถือลางร้ายในสิ่งที่ได้พบเห็นนะครับหรือว่าสิ่งที่ได้ยินในช่วงเวลาหรือสถานที่ต่างๆนะครับคนที่จะเดินทางคนที่จะทำงานคนที่จะแต่งงานพอมีลางร้ายมาปุ๊บเลิกเลยนะครับไม่เดินทางนะไม่ทำงานไม่ แต่งงานนะครับ บางคนอย่างบ้านเราเนี่ยบางคนถือว่าเสียงจิ้งจกเนี่ยเป็นลางร้ายจะออกจากบ้านเนี่ยเมื่อมีจิ้งจกมาทักเขาจะไม่ออกละ หรือไม่บางคนเนี่ยนะจะเดินทางพอดีไปเจอ อุบัติเหตุ นะที่ เกิดขึ้นแล้วไปเห็นภาพที่ไม่ดีถือเป็นลางร้ายเขาก็เลิกเดินทางเลยกลับบ้านเลย นะครับอันนี้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ ขัดกับอัตเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงกำหนดเอาไว้แล้ว แล้วก็มันจะเป็นไปตามพระกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับการที่เราไปถือลางร้ายเท่ากับว่าเราไปปฏิเสธในเรื่องของกอฎอกอดัรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วก็ไปเชื่อว่าสิ่งอื่นนะครับมีอำนาจสิ่งอื่นสามารถให้คุณให้โทษ นะครับไปเชื่อในสิ่งอื่นแล้วก็ ขาดคำว่าอัตตะวักกันอัตตะวักกุลนะครับตะวักกันอัลลอฮ์มอบหมายให้กับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่มีแล้วนะครับ แทนที่จะออกเดินทางไปนะมอบหมายต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วมีความเชื่อมั่นว่า สิ่งใดที่อัลลอฮ์ทรงกำหนดมันก็จะเป็นไปตามพระกำหนดของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราก็ขอดุอานะขอความช่วยเหลือจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้คือหลักอัตเตาฮีด การให้เอกภาพต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่การไปถือลางร้ายถือว่าเป็นการขัดกับอัตเตาฮีดนะครับดังนั้นพี่น้องครับเชคมูฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบท่านจึงได้นำนะเรื่องนี้นะครับเรื่องของเกี่ยวกับเรื่องของการ ถือเรื่องของโชคโชคลางนะครับนำมากล่าวไว้ในกิตาบุตเตาฮีดของท่าน เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าการถือลางร้ายเนี่ยมันมีเป็น เป็นอะกีดะห์เป็นหลักความเชื่อที่มีมานานแล้วตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว นะครับมันเป็น ความเชื่อของในยุคญาฮิลียะห์นะยุคป่าเถื่อนยุค ผู้ที่อยู่ในความงมงายอยู่ในความหลงทางนะผู้ที่ไม่ได้อยู่ในหนในฮุดาอยู่ในทางนำ นะเป็นการ ความเชื่อของ บรรดาผู้ที่ตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้นเชคมุฮัมมัดอิบนุอิบดุลวะฮาบนำ เรื่องนี้มากล่าวใน กิตาบุตเตาฮีดก็เพื่อที่จะเตือนนะครับให้ ออกห่างจากสิ่งนี้นะครับ แล้วก็ต้องการที่จะให้เรานั้นได้มีความรู้มีความเข้าใจนะเพื่อที่เราจะได้ระวังนะเกี่ยวกับเรื่องของลางร้ายนะครับ เชคมุฮัมมัดอิบนุอับดุลวะฮาบก็ได้นำตัวบทหลักฐาน นะทั้งจากอัลกุรอานและจากอัลหะดีษนำมากล่าวไว้ในกิตาบุตเตาฮีดของท่านนะในบทนี้บทว่าด้วยเรื่องของมาจาฟิตตะตอยยุ นะครับแล้วท่านก็เริ่มด้วยกับอายะอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อัลอาราฟอายะที่หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ดอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีม อะลาอินนะมาฏออิรุฮุมอินดัลลอฮ์ วะลากินนะอักซะรอฮุมลายะละมูน ความว่า พึงทราบเถิดว่าที่จริงลางร้ายของพวกเขานั้น อยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างหาก วะลากินอักซะรอฮุมลายะละมูนแต่ถ้าว่าส่วนมากของพวกเขานั้นไม่รู้นะครับ ก็คือ ในยุคของนบีมูซาอะลัยฮิสสลาม นะบรรดากลุ่มชน ในยุคนั้นเนี่ย พวกเขาก็กล่าวกล่าวหาว่าการมาของท่านนบีมูซาและกลุ่มชนของท่านนั้นถือว่าเป็นลางร้าย นะถือว่ามันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดความแห้งแล้ง นะเป็นสาเหตุทำให้เกิดภัยบาลาต่างๆนะครับพี่น้องดูกันแล้วกันอันนี้ถือว่ามันเป็นการถือลางร้ายที่ ชั่วที่สุดที่น่าเกลียดที่สุด นะไปถือกะว่าการมาของศาสดาศาสนทูตแห่งอัลลอฮ์นะผู้ที่มาเพื่อทำการเรียกร้องไปสู่สิ่งที่ดีๆเรียกร้องไปสู่การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ พวกเขากลับ กล่าวหาว่าเป็นลางร้ายนะครับฟัลอียาซุบิลลาห์นะมินซาลิก นะครับและอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตอบโต้ไปนะครับตอบโต้ไปว่าอะลาอินนามาตออิรุฮุมอินดัลลอฮ์ เพิ่งทราบเถิดว่าแท้ที่จริง ตออิรุฮุมนะครับ ลางร้ายของพวกเขานั้นอินดัลลอฮ์อยู่ณที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างหากวะลากินอักซะรอฮุมลายะละมูนแต่ว่าส่วน มากของพวกเขานั้นไม่รู้ นะก็คือ เกี่ยวกับเรื่องของลางร้ายของพวกเขานั้นมันไม่เกี่ยวข้องกับนบีมูซาและกลุ่มชนของท่านเลย นะมันไม่เกี่ยวข้องกันเลย นะ ลางร้ายของพวกท่านทั้งหลายนะครับ อยู่หน้าที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างหากทุกสิ่งทุกอย่างอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงกำหนด นะภัยบาลาต่างๆนะมันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ทรงกำหนดให้มันเกิดขึ้น นะหรือไม่ก็มันเป็นการลงโทษนะสาเหตุที่พวกเขาเนี่ย ปฏิเสธศรัทธา นะครับดังนั้น สิ่งต่างๆนะเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดเอาไว้แล้วไม่เกี่ยวกับ คนหนึ่งคนใดไม่เกี่ยวกับนบีมูซาอะลัยฮิสสลามและกลุ่มชนของท่าน ดังนั้นการกล่าวอ้างการกล่าวหาตรงนี้ว่าการมาของท่านนบีมูซาเป็นลางร้ายนั้นถือว่ามันเป็นสิ่งที่ผิดนะครับดังนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจึงตอบโต้ไป แล้วก็อีกอายะหนึ่งนะครับ ในซูเราะห์ยาซีนอายะที่สิบเก้า กอลูตออิรุกุมมะอะกุมอะอินซุกิรตุมบัลอันตุมกอมุมมุสริฟูน นะครับ พวกเขานะครับหมายถึงบรรดาทูตจากท่านนบีอีสา นะครับกล่าวว่าลางร้ายของพวกท่านอยู่กับพวกท่านต่างหาก นะลางร้ายของพวกท่านนั้นอยู่กับพวกท่าน พวกท่านได้ถูกตักเตือนมาก่อนหน้านี้แล้วไม่ใช่หรือ เปล่าดอกพวกท่านเป็นหมู่ชนผู้ฝ่าฝืนต่างหาก นะครับ ท่านนบีมูซาอะลัยฮิสสลามได้ส่งทูตไปนะครับไปเรียกร้องเชิญชวนสู่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทีแรกส่งไปสองท่านแล้วก็ส่งไปสมทบอีกหนึ่งท่าน นะครับ แล้วก็กลุ่มชนก็ กล่าวหาว่านะพวกเขาเนี่ยเป็นลางร้าย นะพวกเรายึดว่าพวกท่านนั้นเป็นลางร้ายให้พวกท่านหยุด ยุติในการด่าว่าในการเผยแผ่ศาสนา ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วพวกเราจะขว้างพวกท่าน นะแล้วก็จะ ลงโทษพวกท่าน อันนี้คือ บรรดากลุ่มชนเนี่ยได้ กล่าวหาว่าบรรดาทูตทั้งหลายเนี่ยเป็นลางร้ายแล้วก็อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ตอบโต้ไปนะกอลูตออิรุกุมมะอะกุม นะครับ ลางร้ายของพวกท่านนั้นอยู่กับพวกท่านต่างหาก นะครับพวกท่านได้ถูกตักเตือนมาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ ลางร้ายของพวกท่านนั้นอยู่ที่การปฏิเสธศรัทธาของพวกท่านต่างหาก นะครับ เพราะพวกท่านนั้นได้รับการตักเตือนมาก่อนหน้านี้แล้ว นะพวกท่านก็ขู่จะทำร้ายพวกเขาแท้จริงพวกท่านนั้น เป็นผู้ดื้อรั้นและฝ่าฝืนต่างหาก นะครับ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ ตอบโต้นะครับได้บอกว่าบรรดากลุ่มชนบรรดาทูตทั้งหลายก็ได้ตอบโต้บรรดากลุ่มชนที่พวกเขากล่าวอ้างว่าทูตที่มานั้นมันเป็นลางร้ายแต่ที่แท้ที่จริงแล้วลางร้ายของพวกเขานั้นอยู่กับพวกท่านทั้งหลาย นะอยู่กับพวกเขาก็เพราะว่าการปฏิเสธนะครับพอปฏิเสธแล้ว แน่นอนครับอัลลอฮ์ก็ต้องลงโทษนะครับ ก็สองอายะนี้นะครับเชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบนำมา แจ้งเอาไว้ในบทนี้ก็เพื่อที่จะแจ้งให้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 ได้รับทราบว่า นะมันเป็นสิ่งที่ถูกตำหนิ นะมันเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้าม เกี่ยวกับเรื่องของการถือลางร้ายนะ นะแล้วมันเป็นเรื่องของชิริก นะเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เพราะว่าการถือลางร้ายนั้นนะการเชื่อใน ลางร้ายนั้น ถือว่ามันเป็นการ ให้หัวใจเนี่ยผูกพันกับสิ่งอื่น นะนอกเหนือจากอัลลอฮฺตะอาลาเชื่อว่าสิ่งอื่นนั้นสามารถให้คุณให้โทษได้ นะและการถือลางร้ายนั้นเป็นการไม่มอบหมายกับอัลลอฮฺตะอาลาไม่มีการตะวักกุลไม่มีการตะวักกันอัลลอฮฺไม่มอบหมายให้กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไปมอบหมายให้สิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับอันนี้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ขัดกับหลักอัตเตาฮีด นะอัตเตาฮีดหลักอะกีดะห์หลักความเชื่อมั่นที่ถูกต้องนั้นก็คือ เราเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นเป็นพระผู้ทรงกำหนด นะครับทุกสิ่งทุกอย่างที่อัลลอฮฺทรงกำหนดเอาไว้มันก็จะเป็นไปตามที่พระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้นะสิ่งใดที่พระองค์ทรงประสงค์มันก็จะเป็นไปตามที่พระองค์ได้ทรงกำหนดเอาไว้ นะครับแล้วก็ให้เรานั้นมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขอดุอาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะไม่ใช่ว่าไปถือเอาสิ่งนั้นสิ่งนี้มาเป็นลางร้าย อย่างเช่นที่สองอายะนี้นะก็ บอกให้เราให้ได้รับทราบว่ามันมีกลุ่มชนที่ไปยึดเอา ศาสดานะครับศาสนาทูตจากอัลลอฮ์ว่าเป็นลางร้าย นะแท้ที่จริงแล้ว ผู้ที่มานะครับที่อัลลอฮ์ส่งมานั้นมาทำการเรียกร้องไปสู่สิ่งที่ดีๆเรียกร้องไปสู่ฮุดาสู่ทางนำเรียกร้องไปสู่สวงสวรรค์ นะไม่ใช่เรียกร้องไปสู่สิ่งที่ไม่ดีนะครับดังนั้น เชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบต้องการที่จะให้เราได้รับทราบว่า เกี่ยวกับเรื่องของอัตตอยยุรหรือว่าอัตชาอุมเนี่ยการถือลางร้ายเนี่ยมันมีมาช้านานแล้วตั้งแต่ในยุคอดีตยุค โบราณแล้วนะครับตั้งแต่สมัยนบีมูซานบีอีซามีมากันแล้วนะครับแล้วก็มาในยุคญาฮิลียะห์ก่อนอัลอิสลามก็มี พอหลังจากนั้นในยุค ท่านนบีมูฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมจนกระทั่งมาถึงพวกเราทุกวันนี้เกี่ยวกับเกี่ยวกับเรื่องของการเชื่อในโชคลางต่างๆเนี่ยก็ยังมีกันอยู่ ดังนั้นเชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบก็ต้องการที่จะ ให้เราได้รับทราบว่าสิ่งนี้มันเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามมันเป็นชิริกเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับและเชคมูฮัมหมัดอิบนุอับดุลวะฮาบก็ได้นำเอาหะดีษต่างๆ นะครับมาประกอบ นะครับมาอธิบายเพื่อให้เรานั้นได้รับทราบ นะว่าการอัตตอยยุรนะครับการถือโชคลางการถือ ลางร้ายนั้นมันเป็นสิ่งที่ฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามมันเป็นชิริกเป็นการตั้งภาคีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับหะดีษก็มีอยู่ว่าอันอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุ อันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ ลาอัดวาวะลาติยเราะห์ วะลาฮามะวะลาซะฟัร อัครจาฮู วะซาดมุสลิมวะลานาอะวะลากูละ นะครับ หะดีษบทนี้รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุแท้จริงท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้ว่าลาอัดวา ไม่มีโรคระบาดใดๆท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิเสธ นะโรคระบาด ความหมายในที่นี้ก็คือนะโรคนะครับมันไม่ได้ นะแพร่ระบาดด้วยกับตัวของมันเองมันไม่ได้มีผลด้วยกับตัวของมันเอง แต่ที่จริงมันเป็นเพียงแค่สาเหตุนะและเป็นไปตามพระประสงค์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะเพราะว่ามีคนคัดค้านท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะบอกให้ท่านนบีว่าอูฐตัวหนึ่งนะมันเป็นโรคเรื้อนแล้วก็ไปอยู่ในกลุ่มอูฐที่ ไม่เป็นโรคเรื้อนและหลังจากนั้นทุกตัวก็ติดไปหมดเลยนะเป็นโรคเรื้อนเหมือนกันหมดเลย และท่านนบีก็ตอบโต้ไปว่าและตัวแรกมันติดมาจากไหน นะทำให้เข้าใจว่าโรคเนี่ย มันเป็นสิ่งที่อัลลอฮฺตะอาลาทรงกำหนดนะครับว่าตัวไหนจะเป็นโรคนะโรคจะแพร่ระบาดอย่างไรนะครับจะติดต่ออย่างไรนะเป็นพระกำหนดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็คือการปฏิเสธตรงนี้คือคำว่าละอัดวาไม่มีโรคระบาดใดๆก็หมายความไม่มีโรคระบาดที่มันจะติดต่อ ด้วยตัวของมันเองนะมีผลด้วยกับตัวของมันเองอันนี้ไม่ใช่ทั้งนี้ทั้งนั้นด้วยกับอนุมัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับวะลาติยเราะห์แล้วก็ไม่มีลางร้ายใดๆนะอันนี้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมปฏิเสธเลยไม่มีลางร้ายใดๆ นะห้ามไปเชื่อในเรื่องของลางร้าย นะมันเป็นความคิดมันเป็นมโนภาพ มันเป็นสิ่งที่มนุษย์อุปโลกกันขึ้นมานะมนุษย์คิดว่ามันเป็นลางร้ายนะถ้าหากว่ามีเสียงเตือนแล้ว ยังออกไปนะจะต้องไปเจอภัยพิบัติจะต้องไปเจอภัยบาลาดังนั้นต้องหยุดต้องอย่าออกเดินทางนะหรือว่าอย่าแต่งงานอย่าทำงานนั้นทำงานนี้ให้หยุดเลยอันนี้เป็นการถือลางร้ายนะซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องห้ามท่านนบีบอกว่าละวะลาตีรอแล้วก็ไม่มีลางร้ายใดๆวะลาฮามะแล้วก็ไม่มีเสียงนก นะนกเขาแมว นกฮูกนะครับเสียงทักของนกอันนี้ท่านนบีก็ปฏิเสธว่าไม่มีเสียงนก นะครับอย่าไปเชื่อว่าเสียงเหล่านี้มันเป็นลางร้ายนะครับ วะลาซอฟัร แล้วก็ไม่มีคำว่าซอฟัรก็คือเดือนซอฟัรบางคนไปเชื่อว่าถ้าเดือนซอฟัรเนี่ยห้ามแต่งงาน ถ้าแต่งงานแล้วจะต้องมีการเลิกรากันนะครับอันนี้เป็นความเชื่อที่ผิดนะครับ อิสลามห้ามท่านนบีห้ามบอกว่าวะลาซอฟัร แล้วก็ไม่มีคำว่าอัสซอฟัรเดือนซอฟัรไม่มีการถือลางร้ายเกี่ยวกับเดือนซอฟัร อัครจาฮูนะครับบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิม นะหะดีษซอฮีฮ์และอิหม่ามมุสลิมได้มาเพิ่มคำว่าวะลาเนาอะ แล้วก็ไม่มีจักรราศีใดๆนะอย่างดวงจันทร์มันมีจักรราศีของมันบางคนก็ไปเชื่อว่านะจักรราศีนี้เป็นลางร้ายเป็นอัปมงคลนะ วะลาเกาละแล้วก็ไม่มีปีศาจจากยินจากชัยฏอนนะครับบางคนออกเดินทางเนี่ยชัยฏอนมาล่อลวงชัยฏอนมาจำแรงร่างเป็นสีต่างๆแล้วทำให้เขาหลงทางนะแล้วก็คือท่านนบีมาปฏิเสธวะลาเกาละ นะครับไม่มีปีศาจใดๆไม่มียินมีชัยฏอนที่มาล่อลวงที่จะทำให้หลงทาง นะครับดังนั้นทั้ง หลายอย่างหลายประการในที่นี้นะครับ ตั้งเจ็ดอย่างนะครับประมาณเจ็ดอย่าง นะหกอย่างนะครับ หกอย่างหกประการที่กล่าวไว้ในหะดีษ นะซึ่งรายงานโดยอิหม่ามบุคอรีอิหม่ามมุสลิมแล้วก็รายงานที่สองเพิ่มโดยอิหม่ามมุสลิมนะครับคือท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมมาปฏิเสธสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับซึ่งมันเป็นการถือลางร้าย นะซึ่งถือว่ามันเป็นสิ่งฮารอมเป็นสิ่งที่ต้องห้ามนะครับ มันเป็นสิ่งที่จะทำให้ ไปขัดกับหลักอัตเตาฮีดการให้เอกภาพต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะไปมอบหมายให้กับสิ่งอื่นที่นอกเหนือจากอัลลอฮฺตะอาลาไปเอาหัวใจไปผูกพันกับสิ่งอื่นไปเชื่อว่าสิ่งอื่นให้คุณให้โทษ นะไปทิ้งคำว่ากอดอกอดัดสิ่งที่อัลลอฮฺทรงกำหนด นะไปทิ้งคำว่าอัตตะวักกุลอัลลอฮ์การมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับไปทิ้งคำว่าขอความช่วยเหลือขอความคุ้มครองจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับไปถือ โชคลางไปถือ ลางร้ายกับสิ่งอื่นนะครับ อันนี้ถือว่ามันเป็นสิ่งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้มาเตือนได้มาบอกนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ และอีกหะดีษหนึ่งนะครับวะละฮูมาแล้วก็บันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและอิหม่ามมุสลิมนะครับอันอานัสรายงานจากท่านอานัส กอละกอละรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมลาอัดวาลาอัดวาวะลาตีเราะห์วะยุอจิบูนีอัลฟะลุ กอลูวะมัลฟะลุกอละอัลกะลิมะตุตฏอยยิบะห์นะครับความหมายของหะดีษนี้ก็คือว่า ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวเอาไว้มีความว่าลาอัดวาก็คือไม่มีโรคติดต่อใดๆนะครับอันนี้ก็ได้อธิบายไว้แล้วข้าง เมื่อกี้นี้วะลาตีเราะห์แล้วก็ไม่มี การถือโชคลางใดๆนะไม่มีลางร้ายใดๆวะยุอจิบุนีอัลฟาลุแต่ถ้าว่าฉันชอบลางดี ส่วนลางดีนั้นฉันชอบ กอลูบรรดาเหล่าซอฮาบะห์ก็กล่าวขึ้นมาว่าว่ามันฟะลูแล้วลางดีนั้นคืออะไร กอละอัลกะลิมะตุตตัยบะห์ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตอบไปว่าก็คืออัลกะลิมะอัตตัยบะห์คำพูดที่ดีๆครับสำหรับในตอนนี้ก็หมดเวลานะครับก็พบปะกันใหม่ในตอนที่สองนะครับสำหรับว่าตอนนี้ก็ขอกล่าวคำว่าอะกูลุกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮุลอะซีมลีวะละกุมวะลิซาอิลิลมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูฮุวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์